เอาละครับสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้คือผมเรือเซนตากันอีกแล้ว เอานะเรียกว่าห่างหายกันไปนานห่างหายกันไปหลายคลิปเลยนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการสอนเทคนิคบางอย่างนะครับที่ได้จากคลิปของน้อง DYI นั่นเองนะฮะก็เป็นเทคนิคหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือการใช้ CWW โดยที่เรานั้นไม่ได้ทำ CWW นั่นเองพูดอันนี้อาจจะงงๆยังไงยังไงนะฮะก็คือเทคนิคนี้เนี่ยใครที่ได้ดูคลิปของน้อง DYI นะครับที่พวกเราได้ทำลงไปแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่ามันจะมีอยู่เทคนิคหนึ่งนะที่น้องไอซ์เนี่ยเขาได้ใช้ในการทำ CWW แบบที่ตัวเกมเนี่ยไม่แจ้งว่าทำ CWW นั่นเองนะฮะ มันคือการใช้ Flying Boost และ Landing Boost แทนการใช้ Mini Boost นั่นเองนะครับ โดยหลักการของ Flying Boost และ Landing Boost นะครับ เมื่อเราทำการอยู่บนอากาศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการพุ่งการเหินหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันจะทำให้ตัวรถเนี่ยครับได้ Mini Boost ขึ้นมานั่นเองครับ แล้วเมื่อเราใช้มันจะเป็น Flying Boost แล้วเมื่อหลังจากที่เราบินแล้วแล้วเราลงมาถึงพื้นเนี่ย มันก็จะเป็น Landing Boost ก็จะได้ Mini Boost อีกอันหนึ่งนั่นเองนะครับ โดยเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องพื้นฐานที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้นั่นเองนะฮะว่าเราสามารถได้ mini boost จากการเหินหรือบินนะครับ แล้วก็ในขณะที่ลงจากพื้นเนี่ยก็จะได้ mini boost อีกอันหนึ่งซึ่งคือ Landing Boost กับ Flying Boost นั่นเอง มันจึงเป็นเหตุผลหนึ่งเหตุผลที่เวลาเราเลือกเส้นทางทำไมเรามักจะเลือกทางที่อยู่ด้านบนเสมอนะครับเพราะว่ามันจะได้ boost 2 boost นี้นั่นเอง รวมไปถึงการใช้เส้นทางที่แบบเป็นเนินเยอะๆนะครับก็จะได้2 boost นี้เช่นกันนะครับหนึ่งตัวอย่างที่เห็นได้ชัดก็คือด่านมูลไร้เหลี่ยมนั่นเองนะฮะก็คือมันจะมีจุดหนึ่งที่มีทางแยก 2 ทางนะครับทางนึงเนี่ยจะเป็นทางที่มีแถบ boost นะฮะซึ่งเป็นทางเรียบๆกับอีกทางนึงเนี่ยจะเป็นทางที่มีเนินแบบเป็นระยะระยะนะครับเป็นเหมือนทางขรุขระนิดนึงนะฮะซึ่งทางที่ดีที่สุดเนี่ยที่เรามักจะไปกันคือทางที่เป็นขรุขระนั่นเองนะครับเพราะว่าเหตุผลหนึ่งที่เราใช้ทางนี้เนี่ยเพราะว่ามันได้ Flying Boost กับ Landing Boost ด้วยนั่นเอง ซึ่งในทางที่เป็นทางต่างระดับหลาย ๆ อันซ้อนกันเนี่ยครับเราสามารถใช้เทคนิค Flying and Landing ได้ด้วยนะครับซึ่งเทคนิคนี้เนี่ยเดี๋ยวมีโอกาสผมจะมาสอนในคลิปต่อไปนะครับแต่ในวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนเรื่องการใช้ CWW แบบที่เรานั้นไม่ต้องกด CWW นั่นเอง โดยการใช้ Landing Boost และ Flying Boost ครับซึ่งถึงแม้ว่ามันจะเป็นชื่อ Flying Boost กับ Landing Boost นะครับ แต่ว่าสถานะแล้วก็การทำงานของมันเนี่ย รวมถึงประสิทธิภาพของมันเนี่ย ก็คือการทำ mini boost เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจึงใช้แทน mini boost หรือว่า Snap Boost ได้ในเวลาที่เราต้องการทำ CWW นั่นเองครับ ซึ่งถ้าเราใช้ Flying Boost กับ Landing Boost ทำ CWW เนี่ย มันจะไม่ขึ้นว่า CWW นั่นเอง มันจะเป็น Nitro แล้วก็เป็น Flying Boost กับ Landing Boost นั่นเองครับ ซึ่งวิธีการทำที่ผมพูดถึงนี้นะครับ ก็คือเมื่อเราทำการบินอยู่บนอากาศนะครับ เราจะใช้ Nitro ตามด้วย Flying Boost นะครับ ก็จะได้ผลลัพธ์เท่ากับ CW นะครับ และเมื่อลงถึงพื้นเนี่ย ก็จะใช้ Landing Boost อีกทีหนึ่งก็จะได้เท่ากับ CWW นั่นเองครับ ซึ่งถึงแม้ตัวเกมจะไม่เขียนว่าเป็น CWW Boost นะครับ แต่ว่าผลของมันเนี่ยก็ให้ประสิทธิภาพแล้วก็ความเร็วเท่ากับ CWW ครับ รวมถึงระยะเวลาในการ boost เนี่ยก็นานเท่าๆกันด้วยครับ ซึ่งเทคนิคนี้นะครับน้อง IDYI เป็น 1 คนนะครับที่ใช้เทคนิคนี้นะครับในการแข่งขันนั่นเองครับ ซึ่งจริงๆ อันนี้เนี่ยก็ถือว่าไม่ใช่ความรู้ใหม่หรืออะไรนะครับ มันเป็นสิ่งที่เรา หลายๆคนอาจจะรู้อยู่แล้วนะฮะแต่ว่าผมเนี่ยเอามาทำคลิปแยกอธิบายให้มันกระจ่างขึ้นนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะฮะซึ่งผมเชื่อว่ายังมีหลายคนอีกเยอะเลยนะครับที่ไม่รู้จักเทคนิคนี้นะครับก็ยังไงถ้ารู้กันแล้วก็ลองเอาไปปรับใช้ในการแข่งขันดูนะครับอาจจะทำให้แรงของเพื่อนๆเนี่ยกระเตื้องขึ้นมาได้นะครับถ้าสมมุติว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็ฝากแชร์ฝากไลค์ฝาก Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมเรียวเซโตะก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันนะจ๊ะถ้าไม่อยากเล่นเกมนี้คนเดียวเหงาๆก็หาเพื่อนซิ่งได้ที่ Community Speed Drifter Thailand และอย่าลืมกดไลค์เพจ Speed Drifter Fan เพื่อรับข้อมูลข่าวสารและแก๊กตลกกันนะครับ เอาละเดี๋ยวตอนนี้นะครับผมจะทำการทดสอบให้ดูนะครับเผื่อใครไม่เชื่อนะเดี๋ยวจะหาว่าพี่เรียวนั้นขี้จูเบเบขี้จูตาราลานะฮะโดยในครั้งนี้นะครับผมจะลองทำการทดสอบโดยการใช้ CWW ก่อนนะครับว่ามันมีความเร็วเท่าไหร่นะฮะแล้วเดี๋ยวไปทดสอบกับการใช้ไนโตบวก Flying Boost บวก Landing Boost นะครับดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ก็ความเร็วของ CWW ครับก็อยู่ที่ 298.3 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับอันนี้ก็ที่ใช้ด่านนี้เนี่ยเพราะว่าด่านนี้มันทางค่อนข้างเรียบนะครับมันวัดค่อนข้างง่ายนะครับแต่เดี๋ยวตอนที่เราทดสอบอีกแบบนึงเนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้ด่านที่มีเนินนะครับเป็นด่านมูลไร้เหลี่ยมแล้วกันนะครับ เอาละฮะเดี๋ยวรอบนี้ผมจะทำการทดสอบโดยการใช้ไนโตบวก Flying Boost แล้วก็บวก Landing Boost นะครับดูซิว่าความเร็วเนี่ยมันจะได้พอๆกับการใช้ CWW แบบปกติหรือเปล่านะครับโดยผมเนี่ยจะทำการเหินขึ้นไปก่อนนะครับแล้วค่อยกดไนโตพร้อม Flying Boost นะครับไม่ได้กดไนโตตั้งแต่อยู่บนพื้นนะไป ก็ความเร็วสูงสุดนะครับหลังจากที่ทำการกด Landing Boost เนี่ยก็จะได้เท่ากับ 294 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะซึ่งก็ถือว่าพอๆกันนะไม่ได้ไกลกันเท่าไหร่นะครับก็ถือว่าประสิทธิภาพมันใกล้เคียงกับการใช้ CWW ปกตินะครับหรือใครมีข้อโต้แย้งอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างได้นะครับเดี๋ยวจะเข้าไปอ่านแล้วก็ถ้ามันไม่ใช่จริงๆยังไงเดี๋ยวกลับมาชี้แจงให้อีกทีครับ